FC ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลืมไปเนาะ หลังจากเดินเที่ยวทะเลนะครับ ผมก็เก็บเอาทุกช็อตเลยนะครับ หวังว่าอยากจะให้ FC ได้ดูบรรยากาศแบบเกาหลีเกาหลีเนาะ ที่สวยๆงามๆครับนานๆทีผมจะได้ถ่ายทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเก็บมีเวลาเก็บภาพหน่อยครับเถ้าแก่ก็พาเลาะพาเดินนู่นเดินนี่ผมก็วิ่งเดินตามแกไป แกก็พาผมไปถ่ายที่สวยๆงามๆแม่แกก็รู้ใจผมเนาะ เสร็จปั๊บก็ขึ้นรถครับ FC ครับไปหาโรงแรมนอนกันดีกว่าเนาะไปโรงแรมไหนดี แกก็มา search ใน Google หาว่าโรงแรมไหนที่ราคาที่แบบไม่แพงเกินไป ราคาก็เท่าไหร่60,000 วอนครับ60,000 วอน10,000 วอนก็เท่ากับ200 250 บาท 260 บาท 60,000 ก็เอา 260 บาทไปคูณ 6 นะครับ 12 ก็ประมาณ 1,500นะประมาณ1,400 1,500นี่แหละครับ คืนหนึ่งครับ ไปเลยสิครับ รออะไรแล้วครับ ก๊อกก๊อกก๊อกเอ้า นี่มันห้องน้ำนี่หว่า โหนึกว่าห้องนอน อยู่ถัดนี่มาโอ้นี่ไง ห้องนอน โอ้โห แบบ ฝ้าเพดานก็สวยด้วยคุณผู้ชม อุ้ยเตียงสองเตียง เตียงสองเตียง เตียงใหญ่กับเตียงเล็ก เฮ้ย นิ่มเป้า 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 จับดูหน่อยดิ เฮ้ย โอ้โห เป็นเด้งดึงเด้งดึงเลย FC โอ้โห สปริง สปริง นิ่มมาก โอ้โห แต่ผมบอกตรงนะผมไม่ชอบเตียงนิ่มนะ เพราะว่ามัน เวลาขยับตัวหรือมันเมื่อยอ่ะ ปวดหลังอ่ะ ผมชอบเตียงที่แบบ ไม่นิ่มจนเกินไปอ่ะเนาะนี่อะไรเนี่ย เหมือนกับเครื่องดูดเครื่องอะไรนี่แหละครับ หรือว่าเครื่องทำความร้อนไม่รู้ เมืองเกาหลีมันหนาวเนาะต้องมีเครื่องทำความร้อนประจำห้อง มีไดร์เป่าผม โอ้โห มีน้ำหอม คุณผู้ชม มีน้ำหอม มีโลชั่นบำรุงผิว มีทีวีจอใหญ่ จอยักษ์ โอ้โห ของใช้เยอะแยะ อยู่ใต้โต๊ะนะครับ ก็มีตู้เย็น มีเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะมากมาย นี่มันห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีสบู่เหลว มียาสระผม มียาสีฟัน มีแปรงสีฟัน โอ้ย ทุกอย่างครบครันครับ FC ครับ ก็ไม่แพงนะครับ คืนหนึ่งก็ประมาณ 1,500 1,600 1,500 บาทนะครับก็อยู่ในโรงแรมที่ในจังหวัดที่เป็นแบบ จังหวัดท่องเที่ยวนะครับ ผมนี่ก็นอนนะครับ นอนเตียงเล็กนะครับ ส่วนเตียงใหญ่ก็ให้หัวหน้าอีกคนหนึ่งนะครับ ไปด้วยกันครับ ให้เขานอนสบายๆ ผมก็เป็นลูกน้อง ผมก็นอนแบบ อดทนเอาหน่อย ตอนนี้ยังไม่เป็นเถ้าแก่เนาะ แต่ดูฟอร์มดูฟอร์ม ดูฟอร์มเหมือนเถ้าแก่เลยเนาะ เออ ต้องชมตัวเองหน่อยครับ โอ้โห ใครวะคือหล่อแท้ อยู่ในกระจกนี่ใครวะ <laughs> เอา ย่องนะพี่น้อง ย่องว่าหล่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เชิญติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม